สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีไก่บ้านมาต้มยำไก่บ้านกัน ต้มยำไก่บ้านเราก็จะทำเป็นใส่ใบกะเพรานะคะ แต่วันนี้ไม่มีใบกะเพราบ้านนะคะ ถ้าเป็นใบกะเพราบ้านจะดีจะหอมมาก หรือกะเพราแดงนะใครมีใบกะเพราแดงหอมมากอย่างนี้เลยนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันดีกว่า นี่นะคะ ไก่บ้านครึ่งตัวพอ และเราจะทำแค่ชามเดียวนะคะ เดี๋ยวแบ่งเอานะ ต้มยำไก่บ้านใส่ใบกะเพราก็ต้องมีใบกะเพรานะคะเพราบ้าน อยู่ในเมืองนะคะ หาไม่มีนะคะอ่ะตะไคร้ค่ะข่าค่ะ ใบมะกรูดพริกขี้หนู มีพริกขี้ฟ้าแซมมาด้วยนะคะ ไม่มีปัญหาก็เป็นพริกขี้หนูอย่างเดียวก็หอมนะคะ แล้วก็หัวหอม แล้วก็พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวไปคั่วกันมาเริ่มทำกันดีกว่า อีกอย่างหนึ่งที่เราจะใช้คือน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกจะให้รสชาติที่เปรี้ยวอมหวานนะคะ ถ้าใครชอบจี๊ดจ๊าดจัดๆก็ต้องเป็นน้ำมะนาว แต่วันนี้เราจะใช้2อย่างเลยนะคะ เพื่อรสชาติที่จะแบบว่าไม่เปรี้ยวจี๊ดเกินไปและไม่กลมกล่อมเกินไปอยากจะให้รสชาติดุๆขึ้นมานิดนึงนะคะ เอาตะไคร้มาบุบๆสักหน่อย เวลาต้มกลิ่นจะได้ออกนะคะ หอมอ่ะเฉียงอย่างนี้ก็ได้นะนี่ค่ะข่าค่ะ เก่าแล้วนะคะ เหลืองชาอ้าวหั่นเลยค่ะเสียวมือนะหัวหอมบุบค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เยอะๆนิดนึงนะ ใบกะเพราค่ะ เอาแค่นี้ก็พอนะ เอาไก่มาสับกันดีกว่านะคะใครชอบใหญ่ก็สับใหญ่ สับตามชอบนะคะ ตรงน่องนี่มันใหญ่ไปนะ เราก็แล่สักนิดนึงนะคะสับไว้เลยนะคะเสร็จเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ตั้งกระทะคั่วพริกกันก่อนเลยค่ะคั่วให้เหลืองปิดแก๊สเลยอ่ะ <coughs> ใส่ครกไว้เลยค่ะ ฉุนมากนะคะมาต้มกันเลยดีกว่า <coughs> ใส่เครื่องต้มยำเนาะนะคะ เอาไปตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่เกลือค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ หอมมากเลย ใส่ไก่ลงไป นี่ อีกหน่อยนึง พอ รอเดือดอย่างเดียวค่ะ อย่าไปยุ่งกับมันนะ เดือดแล้วนะคะ ช้อนฟองออกหน่อย <coughs> ไก่บ้านเราไม่ต้องตุ๋นนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไก่เหนียวนะคะ แต่ถ้าจะต้องตุ๋นไก่บ้านก็คือเป็นที่เป็นพ่อไก่นะคะ ที่เป็นพ่อไก่นะ อย่างนั้นนะไก่จะเหนียว ทีนี้เดือดแล้วเราปรุงได้เลยนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ 1กระบวยก่อน ปรุงคร่าวๆก่อนนะคะ ผงชูรสค่ะ แม่ครัวใส่น้ำมะนาวเทียมนะคะ น้ำปลาค่ะ พริกแห้งเราเย็นแล้วนะคะ บุบเลยค่ะ พอ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปพริกขี้หนูบุบให้แตกค่ะ ยังฉุนอยู่เลยนะคะ ฉุนพริกขั่วตัวเอง อ่ะ บุบๆพออย่าละเอียดเยอะมันเผ็ด อ้าว ใส่เลยค่ะ ทีนี้ก็ชิมกันเลยนะคะ รสชาติเป็นยังไง ขาดเค็มนะคะ เติมน้ำปลา เติมรสชาติที่เราชอบเลยนะ พอปรุงได้ที่แล้วก็ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊ส เดี๋ยวตักใส่ชามกันเลยนะคะ ทีนี้มันจะหอมใบกะเพรามากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มยำไก่บ้านใส่ใบกะเพรา